สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะไดสตาร์ทของ Toyota Altis ปี สองพันสิบสาม นะครับ เกียร์ธรรมดาตัวนี้ เราจะมาแกะเปลี่ยนถ่านกันนะครับ นี่คือจะเป็น เบอร์แปดครับตัวนี้ ครับนี่จะเป็นไขควงแฉก สองตัว ยากมากเลย ต้องถอด ฝาก่อน ตัวนี้ใช้เบอร์สิบสองนะครับ ฝุ่นเต็มเลยครับ สกปรกมากเลย ส่วนตัวนี้ใช้เบอร์สิบนะครับ ตัวนี้จะอยู่อย่างนี้ครับเวลาใส่ ใส่ก็ต้องสังเกตนิดนึงนะครับ ถอดเดี๋ยวเราไปล้างครับสกปรก อืม นะครับ สกปรกมากนะครับเนี่ยต้องมาทำความสะอาด ต้องขัดขัดทั้งหมดนะครับตรงนี้ให้มัน สวยนะครับ ส่วนถ่านก็ นี่ครับสี่ก้อน ก็เหลือนิดเดียวนะครับเหลือไม่เยอะ ก็สมควรที่ต้องเปลี่ยนครับ ก่อนอื่นเราต้องมาถอดฝานี้ด้วยนะครับ ก็ใช้หาด้ามไม้เคาะๆนะครับ เคาะก่อน โอ้โหนะครับออกยากมาก นะครับ น้ำเข้าครับเนี้ยสนิมกิน ส่วนฐานนะครับเวลาแกะลองแกะตัวนึงก่อนนะครับมันก็จะมีตัวสปริงล็อกนะครับ เดี๋ยวเราไปซ้ายเนี่ยงัดที่เหล็กตัวนี้ครับ ครับมันสปริงขึ้นไป แล้วก็เขี่ยฐานขึ้นมานะครับ แล้วก็ขนาดฐานตัวนี้ครับไปซื้อ มาใส่นะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็เราปิดลงไปก่อนได้ ครับ ครับเรียบร้อยซื้อถ่านมาแล้วก็มาล้างแล้วก็ความสะอาด นะครับแล้วก็มาใส่กัน ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนถ่านแล้วก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับความสะอาด หมดทุกอย่างแล้วอันนี้มาเทสกันนะครับอันนี้เราใช้แบตมอเตอร์ไซค์ ขั้วลบนะครับก็เสียบขั้วลบแล้วก็เสียบกับตัว body มันนะครับ แล้วก็ขั้วบวก ขั้วบวก แล้วอ่า เราก็เสียบขั้วบวกที่ แบตเตอรี่ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาลอง test test หมุนนะครับหมุนธรรมดา หมุนธรรมดาคือให้เอาบวกมาแตะกับ น็อตหัวน็อตสองหัวนี้นะครับ มันก็จะหมุน หมุนนะครับ นะครับ นะครับใช้ได้ นะครับ แล้วก็ test ให้ให้ดันนะครับแล้วก็ต้องขั้วบวก ขั้วบวกครับไว้ไว้ ด้านนอกนะครับแล้วก็หาไขควง เช็คดันนะครับว่า ตัวเฟืองดันออกไหมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับไม่เห็น อ่านี่นะครับ ควงมันสั้นไป นะครับเห็นไหมครับตัวเฟืองจะต้องดันออกมาถึงจะใช้งานได้นะครับ นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับวิธีการเช็ค ไดสตาร์ท โอเค